เอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างรถบิ๊กฟุตนั่นเองนะครับผมนะก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะก็ไม่พูดทำเพลงนะเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับผมนะฮะก็เตรียมอุปกรณ์ตามผมเลยเนาะนะฮะผมก็ขี้เกียจ แบบว่ายังไงอะ มาอธิบายบล็อกว่าผมเอาอะไรมาบ้างนะครับผมขี้เกียจนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะเอามาตามผมเลยนะฮะ furnace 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 โอเค แล้วก็ประมาณนี้ก่อนนะเอาแค่นี้พอนะเอ้ยเดี๋ยวลืมอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยลืมอีกอย่างหนึ่งโอเคนะฮะ โอเควางไว้อย่างนี้ สร้างตามผมเลยนะเพื่อเป็นแบบไม่เป็นการเสียเวลานะผมก็ ขี้เกียจอธิบายอะไรเยอะแยะนะครับผมนะก็สร้างเว้นระยะห่างตรงนี้3บล็อกนะครับผมนะแล้วก็เว้นระยะห่างตรงนี้1บล็อก โอเค โอ้วางผิด ครอภัย โอเคนะครับผมนะเสร็จแล้วให้เราเอาไอ้บล็อกทรายเนี่ยนะฮะ เป็นที่มันเป็นสีแดงนะครับผมนะไว้ อย่างนี้นะฮะ โอเคเสร็จแล้วก็เอาที่บันไดเนี่ยวางไว้อย่างนี้ โอเคนะวางเสร็จเรียบร้อยนะฮะให้เราเอา อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเอาบล็อกมาผิดนะฮะแล้วก็เอา บล็อก stone brick มานะฮะ stone brick นะครับผมให้เราวางขึ้นมา2บล็อกอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ทุบข้างล่างออกเสร็จแล้วก็เอา slab วางไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนะเสร็จแล้วก็เอา sticky piston นะเอา piston อย่างเดียวพอนะครับผมนะไม่ต้องเอา sticky piston นะครับผมวางอย่างนี้เลยนะสำหรับใครที่ไม่ทันนะก็สามารถก็ดูใหม่ได้นะครับผมนะผมจะไปไวๆเลยนะฮะโอเคเสร็จแล้วให้เรา ตั้ง furnace นะฮะไว้ตรง นี้ โอเคนะฮะเอ้ยเดี๋ยว ผิดหรือเปล่าวะ ผิดเปล่าโอเคถูกแล้วนะฮะถูกแล้ว โอเคนะฮะ หลังจากนั้นให้เราเอา นะฮะวางไว้อย่างนี้ ปัก เอ้ยเดี๋ยวผิดวางไว้อย่างนี้ปักปักเสร็จแล้วให้เราเอา ขนแกะสีเทามานะครับผมขนแกะสีเทาขนแกะสีเทามานะครับผมเสร็จแล้วก็เอา นี่มาด้วย แล้วก็ กระจกแบนมานะโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ วางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอากระจกโอ้ยวางผิดเอากระจกวาง นะฮะเสร็จแล้วก็เอา อย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็ โอ้ยแค่แม่งกูเอาสีดำมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ยกูจะเอาสีเทา What the fuck say โอเคนะฮะผมจะ พยายามไม่พูดคำหยาบแล้วนะครับผมนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมนะ โอเคแล้วก็มาด้านหลังนะครับผมนะแล้วก็วาง ไว้ที่ด้านหลังหนึ่งอันนะครับผมนะเสร็จเรียบร้อยนะให้เรา โอ้วางผิดวางผิดวางผิดนะครับผมนะให้เราเอาบันไดมานะบันไดลิงนะครับผมบันไดลิงเสร็จแล้วก็เอา อะไรวะกรอบรูปนะครับกรอบรูปเสร็จแล้วก็เอาขนแกะ สีขาวมาเสร็จแล้วก็เอา Block of Redstone มานะครับผมนะแล้วก็วางข้างปักปัก โอเค โอเคนะครับผมนะเสร็จแล้วให้เราเอา เลเวอร์มานะครับเลเวอร์เลเวอร์เลเวอร์โอเค วางไว้อย่างนี้ โอเค แล้วก็กดเปิดนะฮะ แล้ว sticky piston ตรงนี้ก็จะทำงานนะฮะนั่นอย่างเฟลนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ มาข้างบนนี่หนึ่งอันนะ แล้วก็อุ้ยตก โอเค วางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปล่อย ไม่ใช่ปล่อยดิ แล้วก็กดเปิดสวิตช์นะครับผมนะเสร็จแล้วก็เอา พรมสี นี้มาเหมือนเดิมนะ เอามาเหมือนเดิม โอเค แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับผมนะ โอเค เสร็จแล้วก็เอา พรมสี ส้มนะฮะ มาวางไว้อย่างนี้เลย วางไว้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ วางเอาประตูกลเหล็กมานะครับผมนะ โอเค วางไว้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เอา ด้ามวาง เสร็จแล้วก็วางนะครับผมนะ แล้วก็เลเวอร์มาวางไว้ทั้งสองข้าง อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับผมนะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ให้เรา โอ้วางผิดวางผิด โอเค วางไว้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ โอ้ไม่เชี่ยกูเอามาผิดอีกแล้วไอ้สัสโอเคนะฮะ แล้วก็ทำสองฝั่งเลยนะทำสองฝั่งเลย โอเคนะครับผมหน้าหลังจากนั้นนะฮะ ให้เราเอา trapdoor วางตรงนี้อีก โอเค แล้วก็วางตรงนี้อีก โอเค วางตรงนี้อีก โอเค แล้วก็วางตรงนี้อีก โอเคนะครับผมนะมันยังไม่เสร็จนะครับผม เราต้องมาตกแต่งอะไรก่อนนะฮะ นะฮะทำเป็นไฟ โอเค บอกออม redstone มา โอเคนะครับผมน่าเสร็จแล้วให้เราเอากระถางดอกไม้นะ กระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้ อยู่ไหนวะ อยู่นี่นี่เองนะฮะ ให้เราวางไว้หน้ารถอย่างนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็ให้เราเอา นี่มา นี่มา เพื่อจะทำเป็นที่นั่งนั่นเองนะครับผมนะ โอเค อึบอึบอึบมาวาง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางผิดวางผิด วางปุ๊บแล้วก็ปุ๊บนะครับผมนะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นรถบิ๊กฟุตของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันขับไม่ได้นะซึ่งมันอนาถาตรงนี้นะแต่ก็เอาทำเป็นตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับผมนะโอเคนะฮะแล้วก็มานั่งเลยดูนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม